คุยกับเขาดิจ๊อด
สวัสดีครับ
និយាយស្ដាប់អត់យល់ទេប្រូគិតមនុស្សឥណ្ឌាមែនប្រូម្នាក់
บอเย็นเดียว
ឥណ្ឌា
บอเย็นบอเย็น
ลองถามเขาดิเขาอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอายุเท่าไหร่
จงมาละเป็นบอดมาไปไปจูไปจะปิ้วปิ้วปิ้วก็ถามว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรครับแล้วว่าจังหวัดที่เขาอยู่อ่ะมีการยิงปืนมันดังปิ้วปิ้วปิ้ว
នៅតំណោះ មែន
อ๋อ
អាយុ16ឆ្នាំនៅខេត្តស្វាយរៀងប្រូ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในจังหวัดที่เป็นโปรโมชั่น
จังหวัดหาอะไรโปรโมชั่น
ขออีกทีได้ไหมครับผมฟังไม่ทันเมื่อกี้ผมเพลไม่ทันอันนี้เดี๋ยวจ๊อดเปิด
ครับโปรโม
Google Translator ไปด้วยมิงกระโบอิจโบอิจโบ อิจโบอิจโบพูดตามเขาอยู่
ฮะ
ไหนใครว่ามีเรื่องกับพี่ผมใครวะ
រៀបទៅបាទ ខ្ញុំឯងចង់ម៉េចចង់អីគ្នា
อ้าวจ๊อดคุยกับมึงอ่ะ
เขาพูดภาษาอะไรอ่ะ
เขารู้จักเองอ่ะ
มองแม่ มองแม่ มองตาแม่
คุยกับเขาดิจ๊อด
สวัสดีครับ ฮัลโหล
พูดภาษาอะไรอ่ะ
จ๊อดคุยกับเขาดิ
ซิงบีกโล
เฮ้ย
និយាយស្ដាប់អត់យល់ទេប្រូគិតមនុស្សឥណ្ឌាមែនប្រូម្នាក់
บอเย็นเดียว
ឥណ្ឌា
บอเย็นบอเย็นบอเย็นบอบอดอ
แปลว่าอะไรวะจ๊อดแปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ ก็เป็นใครเขาคุยภาษาอะไรพี่เจิดอารมณ์นะ
เองมีความไม่เขาอ่ะ
គេ ឈ្មោះអីប្រូ
มอง เอสบอ
ឈ្មោះ
เอชมอ
អ្វី
วายจี
អូឈ្មោះសម
อิตบูดอิตบูดอิตบอ
អូខេខេ
โอเค
ตอนดึก
เขาเป็น
แล้ว
เขาเป็นชาวต่างชาติเลยจ๊อด จอร์จดึกๆไม่นอนนะ
บอกแล้วใครก็รู้ไปถามใครใครก็รู้
บอกแล้วใครก็รู้ถามใครใครก็รู้
จอนนอน
ว่าจอร์จดึกๆไม่นอน
อิสโบ
แม่งอยู่กับช่างอยู่กับหมอ
ไม่ใช่จอนนอนเมื่อคืนนอนไหว
เอ็งไม่คุยกับเขาหน่อยเหรอวะเขาเป็นต่างชาติอะจอร์จ
คุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องเขาคุยภาษาอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ជម្រាបសួរបាទប្រូប្រូទាំងអស់គ្នាជួប ជាមួយខ្ញុំបាទ DJ ណាហ่ะ
เฮ้ย นี่ ไง
ก็เป็นคนกัมพูชาเหรอ
ไม่ใช่
พม่า
មែន
ไม่รู้
មែនទេ
ก็ลองคุยกับเขาดิ
ดอทม ทมรอย ดอทม
พี่จะเอาใครมาเล่นกับจอนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาติดตามมานานแล้วเขาอยากคุยกับเองมากเองต้องคุยกับเขาหน่อย
ไม่รู้จะคุยรู้เรื่องไหมน่ะ
ก็คุยไปเลยก็เดาๆเอาเขาพูดอะไร
มิงบอปิ้ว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 บก
អូបាទ បាទ
อ๋อ เขาฟังไทยออกแต่เขาพูดไทยไม่ได้จอร์จมึงพูดไทยกับเขาได้เลยแต่เขาจะตอบมาเอง
ខ្ញុំលេខ ជួយបាញ់
พี่ชื่ออะไรครับ
ជាអាមខបាទ
ก็พูดไทยอยู่นะเมื่อกี้พี่เจิด
พูดไทยอะไรอ่ะเขาพูดกัมพูชาต้องฟังไทยออก
อ๋อปัญหาเมื่อกี้นะ
ใช่เขาฟังไทยออกแต่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้
พี่อายุเท่าไหร่ครับ
16ឆ្នាំ
มีคนต้องจอยมีคนนะ ระวังพี่ระวังมันนี่จะมีท้ายตัว
ណែ ណាណែណា ប្រូណែណា ប្រូណែណា ប្រូណែណា
มันวิ่งไปแล้ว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 
จังหวะเนี้ยคุยกับเขาได้
มันเยอะมันเยอะระวัง
បាញ់ប្រូបាញ់វាប្រូបាញ់វាចូលអីប្រូនៅ
ยังไงก็ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดโอ้โหเยอะ
ดาวแล้วดาวแล้วตัวนั้นดาวตัวนั้นดาว
ប្រូមិនជឿប្រូជឿអីអូយីបែកក្បាលเลยប្រូលេខមួយចូលកែមប្រូលេខមួយលេខកាកចេះម៉ែ
โมนิมะพี่เจ้ากันไปเล่นกับจอนเนี่ย
ก็เขาชอบเองเขาพูดไทยได้เอ้ยเขาพูดไทยไม่ได้แต่ว่าเขาพูดเขาฟังไทยออกลองคุยกับเขาดู
เขาบอกว่ายิงมันเหรอเมื่อกี้
វាដល់ក្រោយកដាំងណាប្រូណាវារត់ទៅវាពីរអ្នកប្រូអ្នករត់ទៅមកហើយប្រូ
พูดว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าไปทางขวาไปข้างหน้าแล้วก็ข้างหน้ามีสองคน
អីអូយប្រូនេះលេងខ្លាំងមែនតើហ្មង
นี่อะไรวะเนี่ย
เขาพูดว่าอะไรวะจ๊อด
บอกว่าผมก็ไม่ได้อะไรในวันที่เนี้ย
อ๋อ
หัวตายไปดิพ่อมึง
เฮ้ยยังฟังเขาออกด้วยเหรอเฮ้ย
ใช่
ใช่เขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาพูดไม่พอเลยนะเขาบอกว่าตายไปดิมึงตายอย่างเงี้ย
โอ้โห เองไม่คุยกับเขาหน่อยอ่ะเขาคุยเองอ่ะ
ผมฟังออกแต่ผมคุยไม่ได้อะภาษาเขมรน่ะ
เฮ้ย กัมพูชา
อังกัมพูชาเหรอ
ใช่
ก็ฟังได้อะแต่ต้นไปต้องคุยกับไม่ได้อะ
ทำไมคุยกลับไม่ได้อ่ะ
ហើយប្រូលេខមួយក៏ជប់ស្រីស្អាតមែនអត់ថាដោះធំធំហ្មងឯងមែនទេ
เขาบอกว่าเวลาจอนเล่นนะเขาชอบมาแอบมามองอยู่ข้างกองทรายครับ
ฮะ เอาเหรอแล้วเขาชอบเองมากกันดีงั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ខ លីអូពើលើងមែនអត់
พี่มีอะไร เขาบอกเขาชอบกินลีโอครับ
มันเกี่ยวอะไรกับลีโอวะ
เขาบอกว่าเขากินลีโอกับต้มเล้งเมื่อกี้
ต้มลิง
นะครับ
ลีโอมันเกี่ยวอะไรกับยิงอ่ะ
ไม่กินลีโอกับต้มเล้งมันทำให้มีพลังไงเขาพูดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
อืมแล้วไม่ตายอ่ะลองถามเขาดิเขาอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอายุเท่าไหร่อะ
จงมาละเป็นบอลมาไปจะไปดูไปจะปิ้วปิ้วปิ้ว
นี่มึงถามเขาว่าอะไรเนี่ย
អូ
ก็ถามว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรครับแล้วว่าจังหวัดที่เขาอยู่อ่ะมีการยิงปืนมันดังปิ้วปิ้วปิ้ว
នៅតំណោះ មែន
อ๋อ
ครับ
អាយុ16ឆ្នាំនៅខេត្តស្វាយរៀងប្រូ
เขาบอกว่าเขาอยู่ในจังหวัดที่เป็นโปรโมชั่น
จังหวัดหาอะไรโปรโมชั่นประเทศอะไรวะน่ะ
เขาบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยไอ้ซอยมีแต่ซอยเลี้ยงมันจะโป๊ ขออีกทีได้ไหมครับผมฟังไม่ทันเมื่อกี้ผมเพลไม่ทัน
ខេត្តស្វាយរៀងអាយុ16ឆ្នាំ
อยู่จังหวัดที่แบบว่ามีสาวๆสวยนอนเรียงอยู่ในน้ำ
ฮะ
យេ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 
เห็นไหมว่าใจเขาบอกว่าเย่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 
ប្រូនេះលេង sniper លយមែនតើណា
ถ้าเขาไปเล่น sniper
ប្រូដេក
อะไร
เอ้า
ដេកដេកប្រូដេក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 
เขาบอกว่ายิงให้ยิง
เดะเดะนี่คือยิงเหรอเดะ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 
ใช่ใช่เดโป้เดแต่ยิงย่อยิง
បាញ់ប្រូ បាញ់បាញ់មួយបាញ់មួយដាក់ក្រុមភ្លើងសិនប្រូជាប្រូមួយទៀតតើប្រូមួយទៀតតើប្រូងាប់តែប្រូឯងខ្លាំងណាស់ប្រូជិះឡានណាប្រូជិះឡានរត់ក្រោយជិះកង់3ឯងក្រោយយើង
เขาบอกว่าอะไรวะขี่รถใจเย็นเหรอ
ก็บอกว่าขอให้ถึง4 ล้าน subscribe ไวๆแล้วก็ขับรถใจเย็นนะมันพี่เจิดฟังออกด้วยอ่ะ
เกี่ยวเฮียแล้วขับรถเนี่ย
ก็ขับรถไปที่ร้านไงก็ร้านแรกไม่เป็นไรก็ไปร้าน2 ร้าน 3 ร้าน 4
អីអីជួយខ្លាំងមកដល់អុយ3 1អីអីអីណុកមួយប្រូណុកไปទីយិតយប្រូ
โอ้มึงเยอะจังวะไอ้เฮีย
โอ้ ลบเลยโคตรเซ็งเลยไม่ไหวว่ะ
ไอ้ดอมมึงพกปืนมาเมื่อวะกูถามจริงเหอะโอ้0-0ไอ้จอ89 damage ใช้เยี่ยวยิงมันหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ยังไม่ปรับตัวไงแบบว่าตั้งใจแบบว่าเมื่อคนเมื่อกี้จะไปเจาะ
ប្រូ ប្រូមក នេះកាមែនទេណាប្រូមែនទេ
กดไลค์ให้ เอาไลค์ไปคนเดียวไอ้จ๊อด
เขาคือใครวะ
ดีปะ
พี่เจ้าเอาใครมาเล่นกันตอนเนี้ย
เนี่ยเขาอยากจะคุยเองไงเห็นไหมเนี่ย
ប្រូអីឈ្មោះអីប្រូប្រូអាវពស្វាយនេះឈ្មោះអី
ครับยังครับ
นี่ เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะเปิด
ดู
Google Translator ไปด้วยแป๊บนึงนะ เปิด Google แปลไปงานพี่เจิด
โอเค
ต้องเอาเสียงพี่เขาเข้า Google แล้วมันจะแปลให้
เข้า Google เหรอ
ใช่ครับมันจะแปลให้จริงๆนะ Google Translate
Google
ใช่ดู Google Translate ไงมิงกระโบอิตโบอิตโบ อิตโบอิตโบพูดตามเขาอยู่เดี๋ยวนะแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยเอ้ยภาษาอะไรนะพี่เย่ภาษาอะไรนะเขาอยู่จังหวัดอำเภออะไรเขาจะมาประเทศอะไร
ฮะ อินเดีย โอ้ยพูดอะไรเนี่ย
เขาอยู่ประเทศอะไรนะ
จอร์จ เขาอยู่นี่อินโดนีเซีย
แปลจากอินโดนีเซียไปเป็นภาษาไทยโอเคเดี๋ยวจะเขาพูดมาปุ๊บจะกดแปลปุ๊บเดี๋ยวจะพูดตาม
เออ
ยังไงก็ไม่พลาด
เออ โอเค
ជម្រាបសួរបាទ
พูดอะไรวะ
เซอร์เบรติปโตะ
ไม่สามารถถ่ายภาพได้
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถถ่ายภาพได้ โอเคโอเคยอดรู้แล้วทีนี้จะคุยกับเขารู้เรื่องแล้วมาเลยครับคุยมาเลยครับคุยมาอีกครับ
อามเขาบอกให้คุยมาอีกอะอามมาตรีโกกงกงตรีกบกากแตรกามง
ឈ្មោះអីប្រូ ប្រូ ប្រូអីឈ្មោះអីប្រូ
นี่ดูเขาคุยกันนะจ๊อดเอาดิ
ฮะ จิบไอตัวไอโบ อ่ะ จิบไอตัวไอเดี๋ยวจิบไอตัวไอโบ
คุณแม่
อ่ะเขาด่าแม่ผมมากมันแปลว่าคุณแม่เมื่อกี้
ภาษาอะไรอินโดนีเซียเหรอ เขาอยู่กัมพูชาไม่ใช่เหรอ
โอ้หน้าแม่ผม
ได้ไงวะ
เอาก็อยู่ประเทศอะไรกันแน่เนี่ยกัมพูชาตกลง
អូ ប្រូវាច្រើនធីមណាប្រូប្រយ័ត្នងាប់ប្រូ
เดี๋ยวที่แป๊บนึงยิงก่อนอย่าเพิ่งเป
เขาบอกว่าลาลาลาหัวโปกบอกอะ เอ้ยเมาส์พัง
หายไปครับ
ណក់មួយប្រូណក់មួយ
อ้าวพี่เจิด
อะ
โอ้
หลุด จ๊อดพี่หลุดว่ะ
อ้าวพี่เจิดพี่เจิดเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เกิดไหว
พี่เจิดหลุดไร
ตำรวจจะเกม
จริงไหมเนี่ยเอาใหม่ดีตั้งงั้นน่ะ
เล่นไปก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่รอ
ប្រូខ្ញុំ
กระสุนหมดว่ะ
អីច្រើនប្រូច្រើនច្រើនប្រូច្រើន
โอ้เม็ดเดียวแล้วมันเหลือเม็ดเดียวแล้วเนี่ยมันโดนมันยิงมาโต ไอ้ตะโปติเป
ចាំលេចាំលេពងបាញ់ប្រូប្រូពងជួយ
ทำไมตัวบานตะโปตะโป
เมื่อวานมันพิมพ์ผิด
គេ ជាប្រូ ជាពង ចូលប្រូពងចូលរត់ចោលខ្ញុំឯប្រូ
ฮะ again please
តាមតបាញ់ញ៉ែ
จะบานจะบางแง้ว
เพื่อนอีโอ
เขาบอกว่าเพื่อนตายหมดแล้ว
ថយវិញច្រើនវិញប្រូច្រើនច្រើនថយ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 
อ้าวพี่เจอไปไหนแล้ววะ
ថយយើងដាក់ថយដាក់ថយ
ฮะ
អីប្រូនេះគាត់បាញ់អីបាញ់ខ្ញុំក៏ប្រូ។
บอกพี่เจอว่าจบแล้วเขาบอกว่าต่อยเจ็บหนักมีคนต่อย จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาพูดภาษาเขมรพี่ก็มีคนดูรู้จักภาษาเขมรเหรอภาษาอินโดว่ะพี่เจอไปไหนแล้ววะพี่เจอเราจะนี่ก่อนไปแล้วว่ะพี่เจอหนีจอร์ดอ่ะพี่ก็ดู